TawanReview สวัสดีครับ ผมได้รับการติดต่อจากพี่ดุสิตนะครับ บินเครื่องบิน 3D แล้วก็อยากจะให้ลองทำคลิปง่ายๆนะครับ สอนการฝึก hop เครื่องบินเนี่ยให้อยู่ข้างหน้าเราแบบนี้เบื้องต้นนะครับ ปกติเนี่ยก็จะบินท่าปกติท่าหงายท้อง วนไปวนมาเดินทางได้แล้ว ทีนี้อยากจะฝึก hop ใกล้ๆตัวทำยังไงมาดูกันครับ เริ่มต้นนะครับก็คือการควบคุมตัวคันเร่งของเรานะครับ ตัวนี้ การควบคุมคันเร่งเนี่ยมันจะส่งผลถึงการให้เกิดแรงบิดนะครับ เราเร่งมากเครื่องบินก็จะบิดแบบนี้มาก ถ้าเร่งน้อยก็จะบิดน้อย แล้วก็จะไปสัมพันธ์กับความสูงว่าเราจะบินประมาณแค่ไหนสักแค่นี้แค่นี้หรือแค่นี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดของเรานะครับ ในเรื่องที่2เนี่ยเป็นเรื่องการกันนะครับ การควบคุมตัวเครื่องบินให้อยู่ในท่านี้ให้ได้นะครับเริ่มต้นที่เรา hop เนี่ยสิ่งแรกที่เราจะใช้คือตัว aileron ตัวนี้นะครับ aileron เนี่ยจะอยู่ที่ stick ขวามือตัวนี้นี่นะครับ เวลาที่เรา hop เครื่องบินอย่างนี้เครื่องบินเนี่ยจะเกิดแรงบิดนะครับ จะมาในทิศทางนี้ ปีกขวาจะวนเข้ามาหาตัวเรานะครับ ปีกขวาเนี่ยจะวน วิธีการเนี่ยเราก็จะดันตัว stick เนี่ยไปทางขวาตัว aileron ดันขวาอย่างนี้นะครับเครื่องบินก็จะกลับมาอยู่ท่านี้ พอเราปล่อยแล้วมีแรงบิดก็จะบิดกลับมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแตะขวาไว้นิดๆนิดๆนี่ฮะเลี้ยงไว้ พอบิดมาแล้วก็เลี้ยงไว้ ถ้าบิดมากเกินไปก็จะกลายเป็นท่านี้ ปล่อยมือก็จะวนกลับมาแบบเดิม เรื่องถัดไปก็คือเรื่องของการควบคุมตัวระยะใกล้ไกลนะครับ เครื่องบินห่างตัวใกล้ตัว เราจะคุมด้วยตัว elevator ตัวนี้ นี่ตัวนี้นะครับ ที่เราเรียกว่า up down นั่นแหละครับ ถ้าเราต้องการให้เครื่องบินห่างตัวเนี่ยเราดันออกก็คือตัว down นะครับ เครื่องบินจะไปทางนี้ ถ้าอยู่ไกลเกินอยากจะดึงเข้ามาหาตัวเราเราดึงตัวนี้ลง elevator ก็จะเลี้ยวเข้ามาอย่างนี้นะครับ พอได้ที่ตำแหน่งที่เราต้องการเนี่ยระยะที่ต้องการเนี่ยเราก็ปล่อยนะครับ แค่นี้เอง ตัวนี้เราไม่ต้องคอยดันขึ้นหรือดันลง อยู่ระยะแค่ไหนแล้วเราพอใจเอาแค่นั้นนะครับ ดึงมาเนี่ยดึงมาหาตัว ผลักออกหรือดันไปอย่างนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัว rudder นะครับ rudder ก็คือตัวนี้ที่ดันซ้ายขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ครับ เวลาที่เราต้องการให้เครื่องบินเนี่ยย้ายไปทางซ้ายนะครับ เราดันไปทางซ้าย มาอย่างนี้เสร็จพอเราคืนปุ๊บเนี่ยอาการจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะต้องแตะขวานิดนึง ให้กลับมาตั้งตรง ถ้าเราต้องการให้เครื่องบินขยับไปทางขวานะครับ ดัน rudder ไปทางขวามาทางนี้ แล้วปล่อยเสร็จต้องกลับไปทางซ้ายนิดนึงนะครับ ดึงเพื่อให้เครื่องบินตั้งตรง สมมุติว่าถ้าอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยก็มีอาการเอียงอย่างนี้นะครับ หัวเอียงไปทางซ้ายเราก็ดันขวาก็จะกลับมาตรง หัวเอียงขวาดันซ้ายกลับมาตรง ก็คือดันไปที่ทางตรงข้ามของตัว rudder ต่อไปก็คือการรับนะครับ ในการรับเนี่ย เวลาที่เราเร่งเครื่องบินเนี่ย เราอาจจะเร่งให้สูงขึ้นนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ พอความเร็วได้เนี่ย เราก็ดึงนะครับ ดึงตัว elevator เครื่องบินก็จะบิดมาแบบนี้นะครับ พอลอยมาเนี่ย ให้เราปล่อยแล้วเราตัดคันเร่งนะครับ มันจะมีแรงเฉื่อย ก็จะปลิวเข้ามา แล้วเราก็รับแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะเร่งให้เขาอยู่กับที่ค้างไว้อย่างนี้ นะครับ แล้วเราก็เดินขึ้นไปจับแบบนี้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่จังหวะ ลองฝึกกันดูครับ เร่งคันเร่งก่อนนะครับ ผมจะลองเร่งแล้วปล่อยแล้วจับให้ดูนะครับ เร่งนะครับ เงี้ย แล้วเราก็ดึงกลับเข้ามาง่ายๆ ดึงเข้ามา มาดูภาพ slow motion กันนะครับ พอเราปล่อยไปแล้วเนี่ย ดูที่ aileron นะฮะ ก็จะกันขวากดขวา ก็จะเห็นว่า บานพับด้านขวาของ aileron ก็จะยกนะครับ เป็นเกิดจากการที่เราดันขวา เป็นการเลี้ยงเพื่อไม่ให้ปีกเครื่องบินเนี่ยบิดมาหาตัวนะครับลองดูใกล้ๆ เห็นไหมฮะ ดันไว้ เราก็แตะปล่อย แตะปล่อย ดูเฉพาะตัว aileron นะครับ ดัน เลี้ยงเพื่อให้ตัวปีกเครื่องบินเนี่ยไม่บิดเข้ามาหาตัวเรานะครับ ถ้าเรากดมากไปเราจะเห็นว่า ปีกเครื่องบินเนี่ยจะออกไกลตัว
ทีนี้การคุมระยะนะครับ ใกล้ไกลไปข้างหน้าดันตั้งนะครับ ดึงกลับมา ใช้ elevator นะครับ ดึงกลับมาใหม่ไปนะครับ ดัน ดึงกลับมา สองตัวนั้นนะครับเมื่อกี้นะครับ ฝึก aileron นี้นะครับ ดันขวาอย่างนี้พอหมุนมาดันขวา กับใกล้ไกลก็คือใช้ elevator up down นี่ดันดึง ทีนี้ตัวนี้นะครับ rudder ย้ายตำแหน่งซ้ายขวา สมมติโยนไปก่อนนะครับ จะให้ไปอยู่ซ้ายเนี่ยฮะดันซ้าย ให้ไปขวา แล้วแก้กลับซ้าย คืนขวาคืน เนี่ยก็เล่นโยกเยกได้นะครับ เวลาที่ hop เนี่ยเราก็จะใช้ทุกส่วน ทีนี้ตอนรับนะครับเนี่ยดึงเข้ามาปั๊บตัดคันเร่งแล้วอย่างนี้นะครับ ถ้าตัดเร็วไปเนี่ยอาจจะร่วงแล้วก็ย่อขาลงมารับนิดหนึ่งนะครับ ดูวิธีรับนะครับ สูงนิดนึงดึงเข้ามาตัดคันเร่งรับ แบบนี้ลองดูนะครับ ปล่อยนะครับ hop aileron ขวา ดันแมงหน้าดึงมาข้างหลัง นะครับ ซ้าย rudder นะครับขวา ไปข้างหน้ามาข้างหลัง เนี่ยเราก็นวดนิ้วนวดไปนวดมา รับแบบนี้
ทีนี้ เรามาลอง hop กันยาวๆนะครับ เรื่องที่1นะครับคันเร่งนะครับก็เร่งกำหนดความสูงเลยประมาณเท่าไหร่นะครับเลี้ยงให้ได้อยู่ระดับนั้น เรื่องที่2นะครับคือการรักษาอาการเครื่องบิน ให้อยู่ได้ในแนวตั้งตรงนะครับตัวที่ใช้เยอะๆก็ตัว aileron ที่ดันทางขวาเนี่ยแหละครับ ดัน aileron ขวาเลี้ยงเครื่องบินให้ตรงนะครับให้เขาหันหลังเนี่ยหลังเครื่องบินเนี่ยมาหาหน้าเราแล้วก็ตัว elevator up down ดันไปดึงเข้าดันไปดึงเข้าแต่งให้เครื่องบินอยู่ใกล้ไกล แล้วก็ตัว rudder ในเรื่องที่3ก็คือเรื่องของการรับเครื่องบินนะครับ สำหรับผมนะครับการ hop ได้นี่ก็รู้สึกมีความสุขมากๆแล้วครับ
ลองฝึกกันดูนะครับ ผมคิดว่าทุกคนทำได้แน่นอน อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ